สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ MyHeroPlus Channel นะครับ วันนี้นะครับไมค์ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับสำหรับทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถใช้งานได้ทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้นี่จะเป็นเว็บไซต์ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตจากทาง Netflix นะครับ
MyHeroPlus Channel.
ก็คือ Netflix เนี่ยเขาได้เปิดตัวเว็บไซต์ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ว่า fast dot com นะครับ ซึ่งเขานะครับจะชูจุดเด่นที่ใช้ง่ายไม่ซับซ้อนครับ โดยเราเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ก็ไม่ต้องกดปุ่มใดๆเลยครับ เข้าเว็บแล้วนะครับ ระบบจะทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราให้ในทันทีครับผม แต่ก็มีข้อจำกัดครับเพื่อนๆ เพราะว่า ดับเบิลยู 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 fast dot com นี่นะครับ มันจะแสดงเฉพาะความเร็วฝั่งที่ดาวน์โหลดเท่านั้นครับ เหตุที่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นของ Netflix ใช่ไหมครับ เขาเนี่ยก็จะเน้นกลุ่มเป้าหมายก็คือลูกค้าของ Netflix ที่เป็น Consumer นะครับ มันจะไม่แสดงสถิติอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกความเร็วฝั่งอัปโหลดหรือว่า Ping Latency มาให้เราด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีไว้สำหรับตอบคำถามว่าเน็ตเราเร็วเท่าไหร่ก็แค่นั้นเองครับผม สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ใดก็ได้ครับที่มีเว็บเบราว์เซอร์ เหตุผลของการเปิด fast dot com นะครับ เป็นเพราะปัญหา Net Neutrality นะครับ ที่ ไอ เอส พี ในบางประเทศเนี่ยพยายามบีบ traffic ของ Netflix ให้ช้ากว่าปกติ ส่งผลให้ Netflix นะครับต้องออกเครื่องมือมาให้ลูกค้าตรวจสอบ ว่า traffic ของตัวเองโดนบีบหรือเปล่า นี่ก็เป็นผลดีกับเรานะครับ ก็จะได้มาดูเว็บไซต์ที่ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เสถียรแล้วก็มีมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองเข้าเว็บไซต์กันเลยนะครับ ก็เข้ามาที่เบราว์เซอร์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่เว็บไซต์เขาเลย f a s t fast dot com นะครับผม นี่เมื่อขึ้นมานะครับ ในยอดนิยมด้วยเราก็คลิกเลือกเลยครับ fast dot com พอเข้ามาแล้วครับ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ นี่มันก็จะรันมาให้เราเลยครับว่าเน็ตของเราเร็วเท่าไหร่ อย่างนี้เนี่ยของไม้นะครับก็คือ your internet speed is สี่สิบสอง เมกนี่นะครับ ก็เป็นไงครับ ง่ายรวดเร็วแล้วก็เข้ามาถึงก็ได้เลย ไม่ต้องกดปุ่มอะไรให้วุ่นวายเหมือนเว็บไซต์อื่นๆเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนมากเวลาเราต้องการเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราก็ต้องการที่จะรู้แค่ว่า your your internet speed ของเราเนี่ยเท่าไหร่จริงไหมครับ เราไม่ได้ต้องการรู้พวกอะไรอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรมากมายทุกอย่างขนาดนั้นใช่ไหมครับ ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ กับเพื่อนๆที่ชอบทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตครับผมก็ยังไงลองไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้าจะเอาสาระดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วครับ บ๊ายบาย